บรรยากาศที่เยาวราชมีแต่คนเดินทั้งนั้นเลย
ใช่
โอ้โห
แล้วตอนเย็นก็จะมีเวทีแล้วมีคอนเสิร์ตเลยนะ
เอาละ ขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับตรุษจีนเฮงๆรวยๆเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Channel ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้ผมเองยุทธพงศ์นะครับเดินทางเข้ามาที่เยาวราชนะครับมาดูงานหรือว่าตรุษจีนนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับมาทุเรียนก็ไหลอ่ะ
好吃吗？
เฮาซื้อเฮาซื้อไหลอ่ะเดี๋ยวเย่ามา นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ประเทศไทยนะครับอยู่เยาวราชนะครับเดินทางเข้ามาดูนะครับตอนนี้ทุเรียนชุมพรนะครับอยู่กับพี่ต๋องนะพี่ต๋องสวัสดีนะครับพี่ พี่ต๋องเดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์พี่หน่อยนะวันนี้จะสัมภาษณ์หน่อยพี่ต๋องขายทุเรียนที่นี่นานยังครับ
นานแล้วครับผม
นานแล้วนะวันนี้ขายดีไหมครับช่วงเทศกาลแบบนี้
ขายดีครับ
นะครับ เป็นทุเรียนชุมพรนะครับ หลาย1 กิโลหลายเดี๋ยวเย่ามาใหม่ปุ๊บมาใหม่มา เห่าเห่าผู้เห่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
来，
วอหูเตอร์ผงนะนี่เจ้าหน้าหลีเหลินไทย
香港。
จ้าจ๋าอ๋อ เห่าผู้เห่าซือ
好吃，
เห่าซืออ่ะ
好吃，好吃。
อ๋อ
Subscribe.
Subscribe นะ这里哈这里
Okay.
ไทยก่อ
泰国。
ทุเรียนต้อยน้ำมะเห่าชุมพร
Yeah, export.
เนี่ย
Yeah, I know export.
น้ำมะ เห่าเห่าซือเห่า你要吃吗？我买给你吃，你要不要？
Yeah, it's nice. 哎，不好意思的，我刚刚吃完了。
啊，哦，
唔好意思嘅，你不吃吗？
啊你吃你我吃我吃，
哦，你吃了，你吃了。
那么好好好，谢谢啊，Thank you。这里妈妈
Can I subscribe? 对对对对。
来来，你看，你要吃吗？吃吗？我帮忙，
你买，你买，我们吃。
我买，对对，
佢話佢買我哋食。哦，好啊，好啊，好啊，this one 咯。
好啊，这里这里给你吃，
啊，
来给你นะ妹妹
啊，好的，好的，谢谢你啊。
อ่า谢谢เอาเขาบอกไม่เอานะครับ谢谢นะ谢谢เขาไม่กินนะครับขอบคุณเซี่ยหนีฮะ นะครับเขาบอกว่าอิ่มแล้วนะครับโอเคนะครับผม yutthapong Channel นะครับ ก็เดินทางมาดู วันนี้คนจีนก็เข้ามานะครับซื้อทุเรียนนะครับตอนนี้อยู่กับพี่ต๋องพี่ต๋องเจ้าของร้านเอ้พี่ต๋องตรงนี้เช่าที่ไหมพี่หรือว่า
ไม่ได้เช่าครับผม
มาตรงท่องเทศกาล
ไม่ผมขายอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามครับ
ขายอยู่ อ๋อขายอยู่ฝั่งตรงข้าม
ครับผม
ประจำตรงนี้นะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยววันนี้จะลองชิมทุเรียนพี่ต๋องหน่อย นะว่าจะอร่อยหรือเปล่าจะซื้อให้คนจีนกินเขาไม่กินนะครับผมพูด
เขาซื้อแล้วเมื่อกี้ครับ
เขากินแล้วใช่ไหมพี่ถึงว่าเลยเขา
เขาซื้อที่นี่แล้วครับ
ไม่ยอม เขาบอกเขาขอบคุณนะครับที่มีน้ำใจให้กับเขานะครับแต่ว่าผมพูดได้นิดหน่อยนะพี่ต๋องนะ
ครับ
ไม่เก่งก็พอคุยกับเขาได้นะครับ
ได้นิดหน่อยเหมือนกันครับ
ได้นิดหน่อยนิดหน่อยพี่พูดจีนได้ไหม
ได้นิดหน่อยครับ
อ๋อพี่ต๋องขายอยู่ที่ประจำนะครับปกกิโลกรัมละ350 บาทนะครับช่วงนี้เป็นทุเรียนใต้นะครับใครที่
นอกฤดูครับผม
นะ
นอกฤดูนะครับ
นอกฤดูเนาะ
ครับ
อ๋อ นอกฤดูนี่รับมาขายไม่ได้ปลูกเองนะพี่ต๋อง
ไม่ครับ ตลาดไทยครับ
<laughs> ที่ไหนนะรับจากไหนมา
ตลาดไทยครับผม
ตลาดไทยโอ้ตลาดไทยที่ผมรู้จักหลายเจ้าเลย
ใช่ครับผม
นะครับนี่พี่ต๋องรับทุเรียนจากตลาดไทย โอเคนะครับที่นี่เยาวราชพี่ต๋องอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
นี่แหละครับ เอานี้เนาะ
เดี๋ยวผมชิมก่อนดีกว่านะเดี๋ยวชิมเลย
ชิมนะครับ ครับผม
ก็กันเนาะ ดูว่าทุเรียนพี่ต๋องวันนี้ โอเคหรือไม่นะครับ รสชาติดีพี่ต๋อง
อร่อยแล้วนอกฤดูนะครับผม
หวานด้วย นี่ขนาดนอกฤดูยังรสชาติขนาดนี้นี่ตากล้องเข้ามา นี่เป็นทุเรียนนอกฤดูเม็ดลีบนะครับจะได้กินอีกแล้วบอกไว้ก่อนนะอันนี้ผมซื้อนะครับผมซื้อไม่ได้กินฟรีนะครับผมซื้อพี่ต๋องกิน
350 เมตร
หวานนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ yutthapong Channel นะครับนี่ทุเรียนนอกฤดูหวานมากร้านพี่ต๋องที่เยาวราชนะครับ หวานมากพี่ต๋อง
อร่อยครับหวาน
หวานแล้วก็เม็ดเล็กเม็ดลีบนะครับ แสดงให้เห็นถึง ทุเรียนแก่และดีนะครับมีคุณภาพนะครับที่เยาวราชเลยคนจีนเข้ามาเยอะนะพี่ต๋องนะ
เยอะครับ
คนจีนเข้ามาเยอะเลย เดี๋ยวช่วยพี่ต๋องขายหน่อยวันนี้ ขายดีในช่วงไหนพี่ต๋อง
ช่วงตอนเย็นนะครับ
ช่วงเย็นนะพี่
ครับ กลางวันคนน้อยหน่อยครับ
ขายดีในช่วงเย็น เนี่ยทุเรียนมีคุณภาพนะครับนี่หวานหวานแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เห็นในยูทูบ
โอ้ยขอบคุณมากนะครับดูอยู่ใช่ไหมครับ
ดูตลอด
ขอบพระคุณมากครับผม
ชอบไปตลาด
ใช่ใช่ขอบพระคุณนะครับคุณแม่ครับสุขภาพแข็งแรงกินทุเรียนไหมครับ
ไม่รู้เขาจะกินไปหรือเปล่า
ฝรั่ง
นี่ครับโอ้ยขอบพระคุณมากครับแม่ครับ นี่นะ นี่เป็นทุเรียนของชุมพรนะครับเป็นทุเรียนชุมพรนี่ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีโอกาสได้เดินทางมาเยาวราชนะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้วันที่11แล้วนะครับคนก็หลั่งไหลเข้ามานะครับ นี่ก็400นะครับ1 ภูภูใหญ่ๆเนี่ยนอกฤดูมันก็จะราคาสูงนิดนึงนะครับรออีกประมาณสักเดือน2เดือนนะก็จะเป็นฤดูกาลของภาคตะวันออกนะครับที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ โอ้ยทุเรียน ผมจะช่วย พ่อแม่พี่น้องนะครับให้ได้เห็นในการค้าขายนะครับตลาดต่างๆของทุเรียนนะแล้วก็ผลไม้ค้าส่งต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยนะครับผมจะนำเสนอให้มากที่สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้องขอตัวนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูร้านอื่นก่อนนะครับขอบคุณพี่ต๋องนะครับขอบคุณนะครับพี่ต๋องครับดูร้านทุเรียนอีก สักร้านสองร้านนะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่าเพราะช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายๆนะจริงๆทุเรียนจะมาช่วงเย็นๆนะครับพี่น้องครับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้กำลังใจโน่นฝั่งโน้นเห็น1ร้านแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกร้านหนึ่งนอกจากร้านพี่ต๋องแล้วจะมีทุเรียนอยู่ที่เยาวราชกี่ร้านนะครับช่วงนี้เป็นร้านรถเข็นนะครับไปเดี๋ยวตามมาเลยครับตากล้องไป โอ้โห ที่เยาวราชตอนนี้เนี่ยทุเรียน ผมเห็น 2-3 ล้านรวมไปถึงฝั่งนู้นด้วยนะครับ ฝั่งนู้นผมเคยถ่ายเป็น4 ล้านนะครับ ทั้งหมด4 ล้าน รวมถึงผลไม้อื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะปรางเนี่ยส้ม แอปเปิ้ลองุ่นก็มีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ถนนเยาวราชเลย เน้นย้ำเยาวราชนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็มีพี่น้องชาวจีนเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ รวมไปถึงทุเรียนตรงนี้ด้วยที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ นะพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับอ่ะตรงนี้เป็นหมอนทองใช่ไหมพี่อ๋อราคาตามนี้เลย ช่วงนี้เป็น ทุเรียนนอกฤดูนะครับ ราคาก็จะตามที่เห็นเลยนะครับ บริการ พร้อมทานเลยทีเดียวนะครับอ่ะอันนี้เป็นทุเรียนของอะไรครับพี่หมอนทองไหม
ไอ้นั่นชะนี
อ๋อชะนีนะ
นี่ก้านยาว
อ๋อมีก้านยาว 1,700 บาทนะครับ ก็นี่เลย อันนี้เป็น ชะนีนะครับ750 บาท790ส่วนอันนี้จะเป็นอันนี้ก็ชะนีใช่ไหมพี่
อันนี้ชะนี
500 บาทที่เหลือก็จะเป็นหมอนทองเนาะ นี่ร้านพี่อะไรนะครับพี่ อยู่ตรงนี้ประจำนะพี่รุตนะโอเคขอบคุณนะครับพี่นะค้าขายร่ำรวยขายดีไหมช่วงนี้เนี่ย
ก็ได้อยู่ครับ
พอได้อยู่นะ
เทศกาล
อ๋อเทศกาลตรุษจีนเนาะโอ้น่ากินเฉียวหอมเลยนะผมยืนอยู่ยังหอมเลยนะครับขอบคุณนะพี่นะ มา เติมมาอีกร้านหนึ่งอันนี้ร้านพี่อะไรเอ่ยสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ
พี่อะไรชื่อพี่อะไร
ชื่อรันครับผม
พี่รันเนาะอันนี้เป็นหมอนทองทั้งหมดไหมอู้นี่ก้านยาวนี่
หมอนมีก้านเนี่ยครับ
อันนี้ก้านยาวนะครับเพราะอะไรผมถึงรู้ไหมครับนี่ก้านยาว
การดู
นี่นะครับพี่ดูพี่เขาปอกขายพร้อมทานเลยนะครับราคาที่วางปอกอยู่ตรงนี้เป็น หมอนทองทั้งนั้นไหมพี่หรือว่า
ใช่ครับมีหมอนมีก้านอยู่3 แพ็คอะ
อ๋อมีก้านอ๋อนี่จะเป็นเนี่ยก้านยาวก็เขียนก้านยาวนะครับ หมอนทองก็จะเป็นโซนนี้ราคามีตั้งแต่400 600 480 500พี่เขาก็จะเขียนราคาชัดเจนนะครับติดที่แพ็ค เอาละนี่คือเยาวราชนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนของวันที่ 11 นะครับ นี่คือราคาทุเรียนเยาวราชในช่วงนี้นะครับ พี่น้องก็เดินทั่วเลยพี่น้องเยอะมากเลยนะวันนี้เยอะไหมครับหรือว่า
เยอะเยอะครับ
ก่อนหน้านั้นเยอะเยอะกว่านี้
ถ้าจะเยอะจริงๆอะช่วงเย็นๆครับมืดๆหน่อยใช่ครับเขาปิดถนนเขาจะปิดถนนให้คนเดินอย่างเดียวรถวิ่งไม่ได้
ช่วงเย็นเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับนี่ยังอ๋อ รถวิ่งไม่ได้คือช่วงเย็นถนนจะปิดเลย
ใช่ปิดเลย้
โอ อ่ะ
สักพักเนี่ยพี่สักพักเนี่ย
สักพักก็ปิดแล้วใช่ไหมเริ่มแล้วใช่ไหมครับรถเริ่มน้อยแล้ว
เริ่ม มาเขาปิด
คือ
ถนนแล้วก็เดินเนี่ยเดินถ่ายรูปใช่
ทั้งถนนเนี่ยจะมีแต่คนเดินทั้งนั้นเลยโอ้โห
ใช่ แล้วตอนเย็นก็จะมีเวทีนะมีคอนเสิร์ตเลยนะ
เอาละ มีคอนเสิร์ตด้วย
ใช่ข้างหน้าเลย
<laughs> นี่ปิดร้านทุเรียนไปดูคอนเสิร์ตด้วยพี่
ก็ทิ้งไว้ก็ไปเต้นก่อน <laughs> แล้วก็กลับมา
<laughs> นะเอาอยู่หน้าเวทีนะพี่นะ
หน้าเวทีเลย
เอางี้ผมอวยพรให้พี่ค้าขายร่ำรวยนะครับค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับตรุษจีนเฮงๆรวยๆเลยนะครับมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมใหม่นะครับผม
ครับ
yutthapong Channel นะครับขอบคุณนะครับพี่ครับขอบคุณนะครับเคยดูขอบพระคุณนะครับ โอเคเดี๋ยวผมข้ามไปดูฝั่งนู้นนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนอกจากทุเรียนนะครับเราก็ยังมี ผลไม้อื่นๆไม่ว่าจะเป็นส้มนะครับของ ตากล้องข้ามมาเร็วตากล้องข้ามมาเร็วข้ามมานะครับข้ามมาครับมาดูร้านนี้จะเป็นร้านทุเรียน หมอนทองเหมือนกันก้านยาวนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับมาอีกหนึ่งรอบแล้ววันนี้โอ้โหนี่ก้านยาวตากล้องตามมาเร็วสวัสดีนะครับวันนี้ขายดีไหมครับเนี่ย
ขายได้ค่ะ
ขายได้นะโอ้ผมเคยเจอรอบหนึ่งแล้วเมื่อก่อนร้านยาวกว่านี้ไหม
พอดี
อ๋อพอดีร้านเดิมหรือเปล่าเนี่ย ร้านเดิมเนาะ
พอดีเขาทำ
อ๋อทำใหม่ผมถึงว่านี่ปกติร้านมันกว้างกว่านี้นี่ร้านใหม่ก้านยาว700 บาทนี่เอ้ยใช่ไหมตามป้ายเลยนะ
ทอง
อ๋อ เขียนผิดเหรออันนี้เป็นหมอนทองเนาะ หมอนทอง
ยาวยังไม่สุกนะคะ
อ๋อ ขายโลเท่าไหร่
ก้านยาวโล600
โลละ600หมอนทอง
ก้านยาวหมอนทองโล300
300เนาะ300 350ประมาณเนี้ยนะที่เห็นในเยาวราชโอ้นะครับนี่อยู่ที่เยาวราช
ใช่ค่ะประมาณนี้แหละค่ะ
3-4 ล้านแล้วนะครับ ขายพอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นช่วงทวายเนาะ ของภาคใต้นะครับแล้วเดี๋ยวตะวันออกก็ ช่วงตะวันออกเนี่ย
มีนา
ขายดีไหมช่วงนี้ทุเรียนเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยเยอะนะไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยเยอะก็อยู่ประมาณนี้ก็รับมาอ๋อนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับค้าขายร่ำรวยกันนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ โอเคนะครับและนี่คือบรรยากาศที่เยาวราชของวันที่ 11 นะครับผมเดินทางเข้ามาดูนะครับก็มีนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวจีนชาวต่างชาติตอนนี้คนจีนเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเยอะที่สุดนะครับรองลงมาก็คือประเทศมาเลเซียนะครับโอเคนะครับขอให้ท่านค้าขายร่ำรวยเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินทางไปดูต่อนะครับข้างในนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมเอง yutthapong Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ